สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาอธิบายเรื่อง หินโคนนะครับ หินโคนเนี่ยโคนไทยเนี่ย ซึ่งเวลานี้เป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากเป็นหินที่ มีมาตั้งแต่ นานมากแล้วครับ ก็ใช้กันมาตลอดเป็นหินที่ ใช้ง่าย แล้วก็ประหยัดมาก จมูกข้าวสวยแล้วก็โรงสีใหญ่ๆเช่นโรงสีไฟนะครับ คำว่าโรงสีไฟคือชื่อเฉพาะ นะครับ คือถ้าโรงสีไฟนี่ เป็นที่รู้กันเลยว่า เป็นโรงสีที่ใช้เครื่องสตีมเครื่องไอน้ำใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิง เราเรียกว่าโรงสีไอน้ำ นี่ครับคือประวัติศาสตร์ของเครื่องไอน้ำซึ่งปัจจุบัน น้อยมากครับอาจจะมีบางโรง ใช้ร่วมกับไฟฟ้าอยู่ เพราะว่า ยังใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงได้ แล้วถ้าจะเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ย มันเป็นเรื่อง เยอะเรื่องใหญ่ นะครับก็เลยใช้เครื่องไอน้ำผสมกับ เครื่องใหม่ๆที่ติดตั้ง เติมเข้าไปเนี่ย ก็ใช้ เป็น ไฟฟ้ามอเตอร์ ผสมนะครับ หินโคนนะครับ หินโคนเนี่ยมีจุดเด่นเยอะมาก เช่น ประหยัดค่าใช้จ่าย กากเพชรเราพอกได้ จะใช้กากแก้วหรือกากเพชร ความแข็งเท่าไหร่เรา คำนวณได้ ผมเนี่ยนะครับ เป็นคน ทำโมคือแบบ พอกครับ มันก็แบบ หล่อท่อปูนซีเมนต์นะครับเป็นแบบผ่าซีก ก็ไม่ใช่ผมเป็นคนเริ่มแล้วครับมีคนทำมานานแล้วแต่ผมเนี่ย จับมาทำตลอดเนื่องจาก การพอกมือเนี่ยไส้หู้ รุ่นเก่าๆก็อายุมากแล้วก็ปลดเกษียณกันไปนะครับลูกหลานก็ ไม่ได้ ถ่ายทอดวิชาไว้ แต่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะพอกได้ ก็ ไม่ค่อย ได้ดีเนื่องจาก พอกด้วยมือแต่ละครั้ง มันไม่แน่นครับความแน่นไม่เท่ากัน ความกลมก็ไม่ดีเนื่องจากใช้ ฉากพอกนะครับ มันก็หลวม ใช้ไปได้ไม่กี่ มากน้อย ก็สึกเร็วแล้วก็หลุดล่อน เพราะความแน่นความหนาแน่นไม่พอใช้น้ำเกลือมากไม่ได้ ครับก็ทุกอย่างก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ จาก แบบพอกผ่าซีกมาใช้แบบตำ บางโรงสี ก็ใช้แบบ vibration สั่นสะเทือนเพื่อให้มันโมเลกุลกับเพชรได้เรียงกัน ครับ บางท่านก็ใช้ pressure อัดลงมา ครับก็ใช้กันมานานครับทุกปัจจุบันยังใช้อยู่นะครับหินโคลนเนี่ยทุกวันนี้นะครับ ยังใช้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีหินใหม่ๆมีหินจากต่างประเทศ ซึ่งใช้มอเตอร์นะครับ ครับก็มาเข้าเรื่องครับเรื่องการ operate หินโคลนนะครับ ผัก